เครื่องเหรอเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ่ะม่วงไม่ขึ้นอาพีเหรอ ไม่ค่อยเล่นแน่เลยม่วงเนี่ย
โอ้ยปืนไม่มี
นายกำนะนายกำนะ กามาแล้วกามาแล้ว มีสองตัวมีสอง
นี่เดี๋ยวเต็มเลย
นี่มา แล้วมาแล้ว
Watch out!
ดอกเกี้ยอะไรเต็มเลย
หน้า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 มาแล้ว
Nope. ไล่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 
นี่ไล่แม่ง ไล่แม่งเลย
เอาอะไรอีกอะไรอีก
เอ็นหนึ่ง
ตัวข้างหน้า
ไป
เอาเรือ
ไล่หนึ่งไล่หนึ่งไล่หนึ่ง
เอาเรือ
ได้หนึ่งได้หนึ่งโอเค สองสองสอง
หมดยังเลยตัวนึงเลยตัวนึง
ได้สอง เดี๋ยวตัวตัวหนึ่ง อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างวะ เดี๋ยวเพิ่งออกนะเพิ่งออกนะ อยู่เรือก่อนอยู่เรือก่อนเพิ่งออก ตัวมันอยู่ต้องเดินดักข้างบน
งงไม่เบา
โอเคสวย
Watch out! Marked a location. Watch out!
บ้านไหนบ้านไหนบ้านเนี่ย
Watch out!
สวย
Watch
นอกจากการบ้าน Awesome
ขับไม่ค่อยคล่องหรอก ต้องให้พิเศษครับ
ไปนั่นเยอะนะ
หมดยังหมดยังหมดยัง
เนี่ยฝั่งเนี้ย
Watch out!
หมดยัง
เพียบเลย
ไหนวะ เฮ้ย โอ้ยโหดเกิน
Awesome. Thanks.
แตก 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 ใครอยากใช้ M4 ในบอกนะ
เกียร์ดีลงมาจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
ตั้งปุ๊บเดียวเลยเมื่อกี้
มาจากไหนวะ
เฮ้ยมีตัว โอ้ย มันมีตัวชุบนะตัวชุบยัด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  ทันเลยนะ ไม่ให้
Awesome.
ไม่ให้
ไอ้มึงชุบหรอก
Awesome. Thanks. Awesome.
จะยิงหุ่นยนต์ บนบ้านบนบ้าน
เฮ้ยใครยิงค่อยวะ
เอาใครยิง มีตัวดิเฮ้ย
เฮ้ยใครยิงเบอร์สี่ใครยิงเบอร์สี่
Awesome.
ตัวในบ้านไง
โง่โง่
Awesome.
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เออเพื่อนชุบได้อยู่ โอ้เชี่ยยิงหลังค่อยเนาะค่อยอุตส่าห์นี่
มันขาดที่ทาง
ในบ้านฝั่งนู้น
โอ้ นไฟไปตัวหนึ่ง
บ้านเราก็มีนะบ้านเราก็มีป่ะ
โดนระเบิดไปอีกตัวหนึ่ง เอาอยู่ไหนวะ ข้างล่างเหรอ โอ้ย
Awesome.
เรียบร้อย เจอปืนกล75นัดได้ไงวะ
นี่ ของ ไปรับสายมือ
ไป
ไปรับสายมือ
มา
ทางไหน
ไปช่วยม่วงช่วยม่วงเลย
โอเค
มา
ตามไปอยู่ตามไปอยู่ ไปทางไหนแล้ว
เดี๋ยวไปช่วยน้องหน่อย
Watch out!
เอ๊ะกำลังไป ไปกำลังไป ช้าโคตรเลยต้องเป็นเร็ว
Awesome.
แม่นบอก
โอ้แสบ โอ้โหแสบไอ้แสบ
Awesome.
ไอ้แสบอยู่แล้ว เออ
อ้าวต้มโดนต้มโดน
ไปตัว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 
Marked a location.
เก็บสามคูณสวัสดิ์
หมด
Awesome.
หมดเยอะจัด เฮ้ยไม่มีของว่ะ นี่เนี่ยมีตัว
เออไปมา
เออนี่
ขึ้นรถ
ไปแกงกิริสูตร ไป
ไปดีสุดนะ จุดทางจุดทาง ไอ้ม่วงโหดว่ะมันเผาไฟเลยว่ะ ชาวนักกิจเลยเหรอม่วง กดแม่งเลย
Awesome.
ชนต้นไม้เลยนะ
ชนต้นไม้
Watch out!
เจ๊บินร้อน
เอาออกเขาวง
บิน บินดิบินดิ
เอาเขาวงเอาเขาวง
บินดูดิ
เอา คนนอกคนเออ
Awesome.
มองจริงแล้ว
เข้าวงเข้าวงเข้าวง ขอสีเขียวหน่อย
เหยียบแม่งเลยเหยียบแม่งเลย
โอ้ ย
Marked a location.
เหยียบแม่งเลย
เออ
มา
เอาเหยียบเลย
Marked a location.
ชนเลยเนาะ
ไป
เจ้าจอดเจ้ามันกำลังเล็งเจ้าอยู่เนาะค่อยชนกัน
ไปเร็ว
มันกำลังยืนเล็งเจ้า
นั่น
ตอนนี้
เอา airdrop เลย airdrop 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 ขวามือ
Watch out!
airdrop
จัดให้ก็แน่ไอ้ดอก
ว่าจะลงยิงมันสักหน่อย สองตัวสักหน่อยหันไปยิงก่อน
โอ้
สุดมันไม่หมด
เชี่ยอะไรวะ
เล่น reload เลยเฮ้ยรถไกล
เอ้ยอันนั้นคนอันนั้นคนนั้นคนนั้นคนนั้น
Marked a location.
คนไหนนั่นน่ะคนนั้น คิดว่าคนแน่นอน
ไม่เห็นเลยนะ
ยิงปุ๊บอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยขึ้นไปโฉบมันเอง
เดี๋ยวเข้าไปดู
เดี๋ยวขึ้นไปโฉบมันเอง ขึ้นไปโฉบมันเองมันเขาอ่ะ เชี่ยมันแทงเชี่ยมันแทง
ไหนไม่
เชี่ยมันแทง มันแทงมันแทง
จะนอนเนียนเกิน กิริสูตรอ่ะ
หลายตัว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 
Awesome.
นี่ ใส่
เดี๋ยวตัวนึงใครเจอก่อนมาเดี๋ยวตัวนึงใครเจอก่อน
Thanks.
เดี๋ยววงแน่ตัว
รับยาก่อนแป๊บนึง
เออ
เฮ้ยเลย
มีไฟมีไฟมีไฟ
ไปเข้าไปเข้า
มีไฟมีไฟ
Help!
เฮ้ยวัวแตก
เอามัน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 
เอา
คนนั่นแหละคนนั่นแหละคนนั่นแหละ
เออ เออ
เอามีฟันไอ้ม่วงโดนม่วงโดนตี ไอ้ม่วงโดนยิงเนี่ย
Victory belongs to us.
We're the best.
We're the best.
รีบินไปหมอบลงว่าจะกินยางหน่อยว่าจะไป
We're the best.
ยิงมันต่อ ฮึบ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  ฮึบ ไอ้คิวต้องโหดเกิน